บริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัดการันตีความปังคว้า 2 รางวัลใหญ่จากชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก ชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรักนำโดยคุณกิตสุวรรณวิไลกุล ประธานคณะกรรมการจัดงาน พร้อมด้วยพันธมิตร ร่วมกันจัดงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีถึง 3 รางวัล อาทิรางวัลคุณค่าแห่งบุคคลกินรีทองมหาชนครั้งที่ 7 ประจำปี 2564 ในโครงการยกย่องสร้างสรรค์คนดีต้นแบบของสังคมไทย และรางวัลสุดยอดธุรกิจผลิตภัณฑ์และนวัตกรรม สู่มาตรฐานโลก Global Bid Award 2021 และรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์ที่ได้รับกระแสตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี Asian Bestseller Award ซึ่งจัดขึ้นไปเมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา ณ ลานกิจกรรมลอยฟ้าชั้น 10 ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์รัชดา กรุงเทพมหานคร โดยได้รับเกียรติจากพลเอกเชษฐา ฐานะจาโรเป็นประธานในพิธี และหนึ่งในบุคคล องค์กรนักธุรกิจนักบริหารและเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพ ให้เข้ารับรางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่ 7 ประจำปี 2564 ในสาขานักธุรกิจตัวอย่างดีเด่น และรางวัล Global Beat Award 2021 คือคุณชูชาติหลอดทองล้าง CEO บริษัทสกินใหม่คอสเม่จำกัด และคุณอันหนิงนิพาพรหลอดทองล้าง CEO สกินใหม่คอสเม่จำกัด โดยได้กล่าวถึงรางวัลและธุรกิจสุดปังนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชูชาติหล่อทองหลางครับ เป็นประธานกรรมการบริษัทสกินมายคอสเม่จำกัดครับ
ค่ะฝั่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ จุฑาภรณ์แสงนวลค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ sales exec นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายค่ะ
ค่ะฝั่งนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พราวนะคะรตีทยาถากุลธนันค่ะ เป็น Sales Executive นะคะ บริษัทสกินมายคอสเม่ค่ะ
วันนี้ตัวบริษัทและตัวแบรนด์ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับ
ค่ะ
และรางวัลนี้ ผมก็ จะนำไปมอบให้กับพี่น้องพนักงานของผมให้มีความภาคภูมิใจ ครับ บริษัทของผมจะเป็นบริษัทรับผลิตเครื่องสำอาง แล้วก็สร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าครับ
ค่ะอย่างนี้เวลาใครที่สนใจอยากจะสร้างแบรนด์นะคะต้องมีทุนเริ่มต้นที่เยอะไหมคะ
ก็ ขั้นต่ำก็ไม่เกิน10,000 บาทก็ทำได้แล้วครับ
ค่ะสมมติว่าถ้ามีคนเข้ามาปรึกษาพร้อมที่จะมีเจ้าหน้าที่แบบ consult ในเรื่องของการ ผลิตแบรนด์เลยใช่ไหมคะ
มีครับมีครบครันเลยครับ
ค่ะ
ว่าเหมือน one stop service เลยครับ
ค่ะอย่างนี้พอใครมาทำแบรนด์อย่างนี้ยค่ะนะคะเรามีการวางแผน marketing ออนไลน์ PR อะไรอย่างเงี้ยเขาด้วยไหมคะ
มีครับมีให้ครบเลยครับ
ค่ะในเรื่องของตัว product อะค่ะจุดเด่นส่วนมากที่หลายๆคนมาผลิตที่นี่แล้วเขาชื่นชอบอะค่ะจะเป็นในเรื่องของอะไรคะตัว product เกี่ยวกับอะไรคะ skincare หรือว่าเกี่ยวกับอาหารเสริมเลยค่ะ
สกินแคร์ครับ
จุดเด่นของเรานะคะหลักๆก็คือสินค้าของเราจะเป็นออร์แกนิกนะคะและคุณภาพด้วยเนื้อครีมนะคะเราการันตีด้วยยอดขายมากมายแล้วก็รางวัลที่ได้รับมากมายค่ะเพราะว่าสินค้าออร์แกนิกของเรานะคะลูกค้าเราเชื่อมั่นแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ
ค่ะเราวางแผนการตลาดไว้ยังไงบ้างคะทั้งในปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปแล้วก็ในประเทศเราประเทศเพื่อนบ้านเรามองยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะคะบริษัทของเรานะคะวางแผนไปได้ทั่วแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านจะเป็นลาวไทยเขมรหรือว่าเป็นฝั่งกัมพูชานะคะตอนนี้ให้ความสนใจกับการตลาดของทางบริษัทเรามากค่ะ
ค่ะนะเอาฝั่งนี้บ้างดีกว่าเราดูแลในเรื่องอะไรบ้างนะคะ
ดูแลลูกค้าค่ะแล้วก็รับปรึกษาสร้างแบรนด์นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังศึกษาอยู่แล้วก็สนใจนะคะสามารถทักมาปรึกษาเราได้ฟรีก่อนเลยนะคะค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะสมมุติว่าถ้า นักธุรกิจรุ่นใหม่ที่อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองสามารถเข้ามา ได้ที่ไหนดูตรงไหนอะไรยังไงคะ
มาที่บริษัทสกินมายด์คอสเม่นะครับ เลขที่ 123 หมู่ 1 ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หรือเข้าเว็บไซต์ skinmindcosme.com ครับ
ค่ะโอเคค่ะ